โบกยกเบ โอ้เลอเสียงดังเอาไปเก็บวะ กบโบกิกว่า โบย พาป้า เซป้าป้า คือ เว่ยเว่ย เว่ย No บงจุงว่า โบเก ภาษาอะไรนะฮะบัวมามาจากเผ่าไหน NJ มาจากเผ่าไหน เผ่า ละ หา โบเย ว้าว เผ่าอะไร หยกเว้ย เว้ยเยอ โอ้ยโกรธกันเหรอ โกรธหรือเปล่า ไม่ได้โกรธใช่ไหม ว้าวขึ้นเสียง จุ๊บจุ๊บดิ เป็นอะไร โกรธใครมาบ่นอะไร บ่นอะไรครับ โอ้โห เป็นอะไรนะฮะ ใครทำอะไรให้โกรธ ใครทำอะไร NJ เออ ไป ไปตีมันเลยไหมฮะ เออ จัดการเลย ไปเลย เออ อะไรนะ เบื่อ เบื่อเหรอ เบื่ออยากออกไปข้างนอก เบื่อ โอ้โห เต็มเต็ม กดเวียด อะไรนะ โห เอาใหม่ บายบายดิบาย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  จุ๊บบาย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  อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ